ครับก็ขอกราบสวัสดีนะครับผมสำหรับทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับวันนี้ก็มาพบกันกับช่างวัดเหมือนเดิมนะครับ ก็ ขอขอบคุณนะครับ ลูกค้าทุกท่านนะครับผมที่เอาเข้ามาอุดหนุนนะครับสั่งทำเป็นชุดลำโพง แนวมินินะครับผม ไม่มีคาราโอเกะและทั้งมีทั้งคาราโอเกะนะครับก็ขอขอบคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับผม ครับชุดนี้นะครับก็ จัดส่งนะครับ ไปจังหวัดศรีสะเกษนะครับผมก็ขอขอบคุณลูกค้าจากจังหวัดศรีสะเกษเป็นอย่างยิ่งนะครับผมก็ เข้ามานะครับสั่งทำนะครับชุดราคานะครับ 6,900 บาทนะครับกับชุดแนวมินิฟังเพราะนะครับไม่มีคาราโอเกะนะครับผมครับ ก็เป็นชุดแนวนอนนะครับผมชุดแนวนอนนะครับชุดนี้ลูกค้าก็ได้เลือกมานะครับ ลูกค้าก็เลือกโทนตู้นะครับเป็นสีดำนะครับตัดสีเหลืองนะครับผมไฟ นะครับไฟหน้าตู้สีน้ำเงินนะครับผม ครับสเปคงาน 6,900 ก็หลายๆท่านก็คงจะทราบดีนะครับผม ครับก็เป็นอีกหนึ่งชุดนะครับที่ทำยอดขายนะครับดีนะครับเพราะว่า ในแนวเสียงนะครับก็ถือว่า เพราะ แบบ ไม่เสียดายงบครับเอาจริงๆนะครับไม่เสียดายงบนะครับที่สั่งนะครับ ครับชุดนี้นะครับก็จะมีนะครับซับนะครับ จำนวน1ดอกนะครับเป็นซับแม่เหล็ก156นะครับ10นิ้วนะครับโครงหล่อไว้คู่นะครับแม่เหล็ก2ก้อนนะครับซับ จำนวน1ดอก10นิ้วนะครับผมเล่นคู่กับเสียงกลางนะครับ 6.5 นิ้ว1คู่นะครับ แล้วก็เสียงแหลมอีก1คู่นะครับผม ครับ ระบบก็ไม่มีอะไรมากนะครับเพราะว่าเป็นแนวฟังเพราะนะครับไม่มีคาราโอเกะนะครับ มีนะครับสวิตช์ปิดเปิดนะครับ1ตัวนะครับวัดโวลต์นะครับเอาไว้ให้ลูกค้านะครับเช็คไฟนะครับหรือ ดูไฟเวลาเราตอนเราพ่วงแบตเตอรี่12โวลต์นะครับ ในกรณีที่ไฟเราจะหมดหรือยังไงแล้วก็เช็คที่วัดโวลต์ได้นะครับ เครื่องเล่นบลูทูธนะครับผม เครื่องเล่นบลูทูธก็มีฟังก์ชันเล่น USB ได้นะครับ Memory Card ได้ AUX ได้นั่นตัวเดียวกันนะครับบลูทูธได้ระยะไกลพอสมควรเลยนะครับ แล้วก็ ตัวพระเอกงานก็อยู่ตรงนี้นะครับ pre 7 band นะครับผมแยก sub อิสระนะครับ เล่นนะครับในคุณภาพเสียงกลางที่ปลายแหลมดีพอสมควรเลยนะครับ คิดว่าถูกใจครับ 100% ครับ นะครับผม ดูรอบๆตู้ก่อนนะครับ <coughs> ตัวนี้นะครับก็จะเป็นน็อตหูกระต่ายนะครับบวกลบนะครับผม ที่ผมทำให้นะครับเอาไว้ให้ ลูกค้านะครับทุกท่านนะครับเอาไว้พ่วงต่อกับไฟ12โวลต์นะครับในกรณีที่เราไม่มีไฟฟ้านั่นเองนะครับ ในกรณีที่เราไม่มีไฟฟ้านะครับผมก็ใช้น็อตตัวนี้เลยนะครับเป็นตัวบวกลบนะครับลูกค้าสามารถไปแต้มสีหรือ นะครับทำเครื่องหมายนะครับให้สะดวกต่อการไม่ลืมนะครับ ได้นะครับแล้วแต่นะครับ ตัวหดท่อแดงไว้ก็คือเป็นบวกนะครับท่อดำเป็นลบนะครับผม ปลั๊กไฟนะครับ สายก็ประมาณเมตรกว่าๆนะครับที่ผมทำให้นะครับผม ครับเดี๋ยวเข้ามาดูด้านในกันนะครับ นะครับด้านในนะครับก็จะประมาณนี้นะครับผม ระบบสายด้านในนะครับก็ไม่ถือว่าเก็บสวยงามนะครับเพราะว่าอยู่ด้านในนะครับก็ เอาตรงเราฟังเสียงนะครับเราไม่ได้มาโชว์ความสวยงามนะครับ <laughs> ต้องขออภัยนะครับ ครับ switching นะครับ ตัวนี้นะครับ1ตัวนะครับผมจ่ายไฟเข้ากับ power amp class AB 4 channel นะครับ พระเอกของงานนะครับผมปัจจัยสำคัญนะครับ แยกเสียงอิสระนะครับไม่รวมนะครับผมแต่รวมแค่แอมตัวเดียวนะครับแต่เสียงอิสระนะครับ คุณภาพเสียงนี่การันตีได้นะครับว่าถูกใจนะครับ ไม่แรงเกินไปนะครับแล้วก็ไม่เบาเกินไปนะครับ พอหลังคาบ้านพอได้สั่นนิดๆนะครับผม <laughs> โม้นิดหน่อยครับ <laughs> นะครับพัดลมนะครับระบายความร้อน1ตัวนะครับใหญ่ๆนะครับผมด้านบนนะครับออกมานะครับระบายความร้อนออกมาด้านล่างนะครับจะเป็นช่องลมตัวนี้นะครับ เย็นๆเลยนะครับถ้ามานั่ง อยู่ด้านหลังของตู้นะครับผมว่าเย็นนะครับไม่แพ้พัดลมใหญ่แน่นอนนะครับ โม้อีกแล้วครับวันนี้ ครับก็ขอบคุณนะครับลูกค้าจากจังหวัดศรีสะเกษนะครับเป็นอย่างยิ่งนะครับผมเดี๋ยวเรามา test เสียงนะครับฟังพร้อมๆกันเลยนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งกด Subscribe ติดตามด้วยนะครับผมครับก็เดี๋ยวเรามา test เสียงฟังด้วยกันเลยครับ ครับเดี๋ยวเรามา test เสียงนะครับฟังพร้อมๆกันเลยนะครับสำหรับชุด 6,900 นะครับผมคุณภาพเสียงเพราะๆเลยนะครับ
ก็คอมันแห้งที่คอมันแห้งเพราะเอาแต่นอนร้องไห้ร้องมันทุกวันตั้งแต่โดนเขาทิ้งไป เสียใจได้แต่กลืนน้ำตาแต่มันไม่ดับร้ายคอมันเลยแห้งอยากดื่มสักแก้วให้ลืมว่าเคยเศร้าใจ ขออีกสักแก้วเสร็จแล้วจะเริ่มต้นใหม่ อ่ะเอาใหม่ อ่ะเอาใหม่อย่าเอามาใหม่อีกแก้วหนึ่งก็คนมันคอแห้ง เฮ้ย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 เชะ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  โยกไป ไปไปไป เชะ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  ก็คอมันแห้งที่คอมันแห้งเพราะเอาแต่นอนร้องไห้ร้องมันทุกวันตั้งแต่โดนเขาทิ้งไปเสียใจได้แต่กลืนน้ำตาแต่มันไม่ดับร้ายคอมันเลยแห้งอยากดื่มสักแก้วให้ลืมว่าเคยเศร้าใจ ขออีกสักแก้วเสร็จแล้วจะเริ่มต้นใหม่ อ่ะเอาใหม่ อ่ะเอาใหม่อย่าเอามาใหม่อีกแก้วหนึ่งก็คนมันคอแห้งหวังว่าเครื่องดื่มจะแรงพอ ให้มันชะลอความโศกามเศร้า ให้มันบรรเทาความเหงาในใจ เข้าใจแล้วว่ามันไม่ดี แต่ช่วยเห็นใจคนโดนย่ำยี แก้วนี้สุดท้าย คอมันแห้งที่คอมันแห้งเพราะเอาแต่นอนร้องไห้ร้องมันทุกวันตั้งแต่โดนเขาทิ้งไป เสียใจ ได้แต่กลืนน้ำตา แต่มันไม่ดับก็ให้เอาคอมันเลยแห้งอยากดื่มสักแก้วให้ลืมว่าเคยเศร้าใจ ขออีกสักแก้วเสร็จแล้วจะเริ่มต้นใหม่ อะเอาใหม่อะเอาใหม่อะเอามาใหม่อีกแก้วหนึ่งของคนมันคอแห้ง ยาวไป เฮ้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 เจ๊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 
ครับก็ test เสียงนะครับส่งงานเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เมื่อกี้ก็ติดโฆษณานะครับ ผมก็ <laughs> ในการ test เสียงนะครับ ก็ต้องขอหยุดเพียงเท่านี้นะครับ ครับสำหรับท่านใดสนใจนะครับ ติดต่อข้อมูลสอบถามมันเข้ามาได้นะครับ ผมจะเป็น ID Line Facebook หรือเบอร์โทรนะครับ ในนามกับผมช่างวัดนะครับ ผม ก็ สอบถามมันเข้ามาได้นะครับ ข้อมูลการติดต่อก็อยู่ในใต้คลิปมีคลิปนี้เลยนะครับ ผมทุกคลิปนะครับ ผมมีข้อมูลการติดต่อไว้นะครับ ทุกอย่างนะครับ ผม สอบถามกันเข้ามาได้นะครับ ไม่ทำไม่ว่ากันนะครับ ผม ครับก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับ อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งติดตามผลงานด้วยนะครับ สวัสดีครับ